สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลามาพบกับส่องธรรมเป็นประจำเวลาเดียวกันนี้ค่ะซึ่งส่องธรรมถือว่าเป็นรายการธรรมะยามเช้าเหมาะกับคนทุกกลุ่มทุกวัยทุกอาชีพเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นส่องธรรมมีจุดประสงค์ค่ะในการที่จะช่วยสังคมให้เกิดเป็นสังคมแห่งภูมิปัญญาสร้างจิตสำนึกแล้วก็สร้างพฤติกรรมให้คนไทยทุกคนนั้นนะคะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีที่ถูกที่ควรช่วงนี้ค่ะได้เวลาของแม่ชีมโนรานะคะก็มีธรรมะดีๆในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อการเป็นพุทธศาสนิกชนค่ะก็ลองไปติดตามจากแม่ชีมโนรากันดูนะคะ
สาธุขอเจริญในธรรมท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พบกับแม่ชีอีกแล้ว รายการธรรมะ ส่องธรรม ส่องสิ่งที่ดีๆให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในวันนี้ หวังว่าธรรมะที่แม่ชีได้บรรยายในวันนี้ จะส่งผลให้กับท่านผู้ชม ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกท่าน ได้เกิดประโยชน์ หัวข้อธรรมะในวันนี้ก็คือ ธรรมเป็นที่พึ่ง ผู้ใดมีธรรมเป็นที่พึ่งนั้น ผู้นั้นจะเจริญไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งกายวาจาใจ ทุกท่าน ได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นที่พึ่ง ย่อมจะบังเกิดผลดีอย่างแน่นอนเพราะพระธรรมนั้นสามารถ คุ้มครอง ตัวเราได้ และ เราได้นำ ธรรมะนี้ ไปบอกกล่าวกับผู้อื่นเราก็ได้บุญด้วย เมื่อใครมีธรรมะดีๆ ไปสอนผู้อื่นไปบอกกล่าวกับผู้อื่น เราก็ได้บุญมากเพราะฉะนั้น ธรรมะนั้น สามารถที่จะช่วยให้ โลกของเรารอดพ้น จากสิ่งที่เลวร้ายไปได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีสติตั้งมั่นธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีใจตั้งมั่นธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีปัญญาธรรมนี้ เป็นธรรมของผู้ที่มีความยินดีในธรรมนั่นเอง ถ้าผู้ใดมีปัญญา ปัญญานี้ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง เล็งเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้น ปัญญาทุกคนย่อมมีปัญญาแต่เราจะใช้ปัญญาของเรานี้ ให้เกิดประโยชน์ยังไง ปัญญาทุกคน มีแน่นอน เพราะว่า เรามีสติตั้งมั่น เมื่อเราเดินทางไปณสถานที่แห่งใด เราขับรถอยู่เรามีสติ รถ ก็สามารถ ที่จะนำพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้เมื่อเรามีสติ ธรรมะนี้แม่ชีจะพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับรถที่เราเดินทางไปไหนต่อไหนทั้งไปและกลับ ปลอดภัยนั้น รถ อย่างเกียร์อัตโนมัติ ก็คือ ตัวดีมันจะดีตลอดกาล ถ้าเราทำตัวเหมือน รถ ขับไปไหนไปได้ตลอดเวลาเมื่อเราดีนะตัวดีไปได้ตลอดกาล ตัว เอ็น ก็คือความว่างเมื่อเราทำจิตใจของเราเนี่ยว่าง เหมือนกับเกียร์รถได้จะดีมากเมื่อสิ่งใดเข้ามากระทบเรา เราก็ทำว่างไว้ก่อน และจะบังเกิดผลอย่างแน่นอน เมื่อสิ่งใดเข้ามากระทบเรา หรือเราเดินทางไปณสถานที่แห่งใดหรือชีวิตของเรามันสะดุด เราก็ต้องหยุดก่อน หยุดก็คือตัว พี หยุดไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปที่ไหนได้ เราต้องหยุดและนิ่งก่อน นิ่งให้จิตใจของเราเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสงบ เปรียบเสมือนกับ เรา ได้ยกขันน้ำขึ้นมาขันหนึ่ง แล้วเราเดินไปเรื่อยๆน้ำนี่มันก็กระเพื่อม แต่เมื่อเราวางขันน้ำลงน้ำก็นิ่ง มันก็ไม่กระเพื่อม เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเรานิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสงบลงและเย็นลง เมื่อสิ่งเข้ามากระทบ การวุ่นวาย การทะเลาะวิวาท การไม่ยอมกัน เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่นิ่ง มันก็ไม่สามารถที่จะสงบลงได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราทะเลาะกันอย่างครอบครัวเราทะเลาะกัน ถ้าเราตีโพยตีพรายต่างคนต่างว่าให้กันคนนั้นก็ว่าอย่างนี้คนนี้ก็ว่าอย่างนั้นเถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่จบ เราต้องนิ่งและพิจารณาหาทางแก้ไขและช่วยกัน ถ้าเราตีโพยตีพราย เรื่องก็ไม่สงบอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจงนิ่ง จงนิ่งจงทำจงอยู่จงไปและจงปล่อย หลักธรรมห้าอย่างนี้ ถ้าผู้ใดนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ย่อมจะบังเกิดผลดีอย่างแน่นอน ก็จงนิ่งก็ได้พูดไปแล้วและจงทำ เมื่อเรามีหน้าที่อันใดเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราได้รับมอบหมายในหน้าที่การงาน ในเรื่องใดก็แล้วแต่เราก็จงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกัน จงอยู่ อยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นสุข เมื่อเราอยู่ที่ไหน ก็แล้วแต่ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเนาะ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น โบราณท่านว่า เราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราขี้เกียจเราเกลียดค้านก็ไม่ดี กินแล้วก็ต้องล้าง ไปไหนทำอะไร ข้าวของเครื่องใช้ก็เก็บให้ สะอาดเรียบร้อยอันนี้ดีนะ เราก็อยู่แบบสบายใจ อยู่ คนก็รักเราเมื่อเราจากไป เขาก็จะคิดถึงความดีของเรา อันนี้เราอยู่เป็น จงไป เมื่อเราจะไปที่ไหน เราจงไปให้ได้และทำให้ได้ สมมติว่าเราจะเดินทางไป จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เราจะมีธุระไป เราบอกเขาว่าเราจะไปที่เชียงใหม่ เราก็ต้องไปให้ได้ เมื่อมีเหตุหรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างเข้ามากระทบแต่เราต้องไปตามสัจจะ คนเราถ้ามีสัจจะ